Three
ผมมารีวิวปากกานะครับ
เป็นปากกาอะไรครับ
ปากกาลาบูบู
เป็นสุ่มไหม
อยากได้ตัวนี้
อยากได้ตัวไหน
สุ่ม อยากได้ตัวนี้
อืม
เย้ได้ตัวนี้
อ๋อ ได้ตัวที่อยากได้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ต่อไป
ต่อไปปาก
ซื้อมากี่แท่งครับ
สามแท่ง
อ่า
อันนี้ของแม่
อืม
แม่ซื้อมา
แม่อยากได้คิตตี้ แต่ที่แม่ได้คือ
ใช่ ตัวนี้ นี่อยากได้ตัวนี้
โปรเจกโก
อยากได้ตัวนี้เหมือนเดิมเลย
เออเมื่อกี้อยากได้ใช่ไหม
ใช่ อยากได้ตัวนี้
อ่ะ ต่อไปครับ
ต่อไปก็ ปากกาลาบูบูอีกแล้ว อยากได้ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวไหน ตัวไหนยังไม่เห็น
ตัวนี้
กล้องไม่เห็นเลยครับ
ตัวนี้ โอ้ ได้ตัวนี้
ไหน ตัวไหน
นี่
อ๋อ ตัวเดียวกันปะครับ
ของตัวนี้
อ๋อ ไม่เหมือน อดได้เลยอยากได้ชาวนา
อันนี้ ลาบูบูอะไรนะ สวนมั้ง
อ๋อ โอเค หมดแล้วครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย